ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ไอเดียเรื่องของราคา Bitcoin นะครับ ว่าผมเองมองมุมมองยังไงนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย
Everyday Trade เทรดกันทุกวัน ถ้าคุณรักการเทรด เราคือเพื่อนกัน ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน และก็ไม่มีการขายคอร์สออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น
ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ ผมพิจายพิสตูดิโอ Channel นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาเปิดช่องใหม่นะ เป็นช่อง Everyday Trade นะครับ ก็จะได้ล้อกันไปกับตัว Facebook ไปเลยนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่านะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าให้สำหรับมือใหม่แล้วกันเนาะที่เพิ่งเข้ามาในวงการการเทรดนะครับ จะได้มาดูมาจับทิศทางมาดูว่าเออที่ คนที่เขาเทรดแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมเองเนาะก็ต้องออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้เป็นนักเทรดที่เก่งอะไรมากมายนะครับ เอาเป็นว่าผมเองก็ไปอ่านหนังสือไปดูแนวทางอะไรเงี้ยมาค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้ซึ่งบางจุดเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาแชร์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะที่เป็นมือใหม่นะครับ อันไหนที่ดีเราก็เอามานำเสนอ อันไหนที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะมาบอกมาเตือนกันนะครับ ว่าเออจุดนี้เนี่ยมันไม่ดีมันมีความเสี่ยงมันอะไรยังไงนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการบริหารความเสี่ยงทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เรียกว่าเข้าเทรดแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่หมดตัวไม่ติดลบอะไรเงี้ยแล้วกันนะครับ ก็เป็นว่าข้อมูลในช่องของตัว Everyday Trade อันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดคอร์สขายนู่นนี่นั่นทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นการเอาความรู้เนี่ยที่มีอยู่แล้วครับในโลกนี้เนี่ยเอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็เอามาลองเทรดนะครับในหน้าเทรดต่างๆเนี่ยเอามาลองเทรดให้เพื่อนๆดูกันนะว่าเออเทรดผิดเทรดดีเทรดได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรเงี้ยกันไว้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันที่หน้าจอของเรากันเลยนะครับ เออลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ช่องนี้นะจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการขุดเหรียญคริปโตใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเมื่อถ้าใครสนใจเรื่องของการขุดนะก็ไปดูในช่อง พี ที Computer หรือไม่ก็ ไอ พี Studio กันได้นะครับ โอเคครับ มาถึงตัว Bitcoin นะครับ ถ้าเกิด ได้ติดตามใครที่เป็นคนเก่าๆนะติดตามอยู่ในเพจ พี ที Computer เนี่ย ผมเองได้ ทำกล่องขึ้นมาตรงนี้เนาะประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่ามันไม่ควรจะเกินกล่องนี้นะปรากฏว่ามันแหย่เข้าไปปุ๊บมันลูดลงมาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าเสียทรงการขึ้นในรอบนี้แบบขึ้นแรงๆเนาะไปแล้วนะครับเนี่ยนะมุมเนี่ยก็จะออกเป็นในเชิงมุมป้านๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นแนว sideway ออกข้าง หรือไม่ก็ sideway down ลงมานะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันวิ่งลงมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคิดว่าจะเป็นการ กลับตัววิ่งขึ้นไปแล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยถ้าในมองในเชิงของผมเองเนี่ยคิดว่านะมันยังลงไม่จบนะครับ อาจจะยังมีแบบคลื่นที่หลุดหล่นลงมาโซนโซนกลางแถวๆตรงนี้ได้อีกหนึ่งระลอกนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมามองในเชิง Elliott Wave นะครับว่าเออมันพอที่จะจบการลงแล้วไหมนะครับ แล้วก็อาจจะต้องลองมาตีตรงนี้ดูนะครับ Fibo เป็น extension นะครับ จากยอดนะครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อย ลงมาจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นขา A นะครับ ขึ้น B แล้วลง C นะครับ ซึ่งชุดนี้นะผมว่ามันน่าจะจบแล้วนะครับ บวกลบนะว่าควรจะต้องจบในโซนตรงนี้แล้วนะครับ ถ้ามันเป็นคลื่นแบบลงมาแบบสามนะครับสามคลื่น A B C นะครับ เว้นแต่ว่าตรงนี้นะมันยังไม่จบจริงๆนะ ตรงนี้เป็นขึ้นสี่ลงห้านะ อาจจะไปจบอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย นะครับ อันนี้นะก็มองได้สองแนวทางนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะนำเสนอสองแนวทางนี้นะ ว่าใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไปทำเป็น trade setup ของตนเองดูได้นะครับ ตอนนี้นะมองตรงนี้ลง A ขึ้นไป B ลงตรงนี้มา C นะครับ เป้าเนี่ยถึงแล้วนะครับ เป็น normal zigzag นะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้หลุดลงมาบางส่วนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ทะลักไปนิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเล่นเป็น เอ บี ซี เนี่ยก็คือจบตรงที่เป้าหนึ่งร้อยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็มีการดึงคืนกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มองได้สองแนวอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ถ้าใครมองว่าจบแล้วนะครับ ไส้ตรงนี้เนี่ยไม่ควรจะต้องมีโลใหม่นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ตรงนี้นะครับ ก็ ก็คิดว่าจะสร้างฐานแล้ววิ่งขึ้นนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ ผมมองว่า มีแนวโน้มเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดลงมาในขารอบนี้เนี่ย ที่มันกำลังจะลงมาเนี่ยครับ ก็ถ้ามันไม่ทำโลใหม่นะ จุดพวกนี้เนาะ เราสามารถเล่นขึ้นได้นะครับ ขึ้นไปเนี่ยเพื่อไปเทสนะครับ ทำเป็นคลื่น B คลื่น B นะครับ ซึ่งคลื่น B ตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์นะครับ ที่มันจะวิ่งขึ้นไปได้ไกลนะครับ ถ้าเป็นคลื่นสาม โดยที่ ต้องไม่หล่นต่ำกว่าโลตรงนี้นะครับ ก็คือลงนี้ลงมาสาม ขึ้น correction อีกอันหนึ่ง ก็อาจจะขึ้นไปเป็นสาม สาม สาม ห้านะ แล้วค่อยหล่นลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้สมมุติฐานอันที่หนึ่งนะ ก็ที่มันจะพอเป็นไปได้นะครับ ก็คือ A B C นะครับ ตอนนี้ A B C แรกเนี่ยก็คือทำเป็นคลื่นเหมือนคลื่น A ใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวรอเป็นขา B นะครับ แล้วหล่นลงมาทำขา C ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ ซึ่ง B ขึ้นไปได้ขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าโดยแนวโน้มเนี่ยผมคิดว่ามัน มันอาจจะขึ้นไปแรงๆนะตืดๆๆอ่ารวดเร็ว ภายในประมาณ สองสาม วันเนี้ยมันจะต้องมีการสร้าง สร้างราคาขึ้นไปนะครับอ่าอันนี้นะ คิดว่าอาจจะไม่แน่ไม่น่าจะเกินมันก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ อ่ายี่สิบกุมภาในโซนๆนี้นะจะจบคลื่น B อันนี้เป็นการสันนิษฐานนะโดยรวมนะครับภาพรวมนะถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ยก็ขึ้นไปเนี่ย B เนี่ยบางทีเฮ้ยมันถ้าเป็น flat เนี่ย มันพูดยากเนาะ ว่ามันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับถ้าตรงนี้จบแล้วนะจบเรียบร้อยเนี่ย B เนี่ยมีสิทธิ์ดึงนะดึงขึ้นไปถ้าเกิดว่ามันเป็นคลื่น bullish มากๆเนาะ คนแย่งกันซื้อมากๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันไปอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วมัน break high ขึ้นไปเลยนะครับ อ่าทำเป็น ทำเป็น high high ที่เบรกขึ้นไปอาจจะไปจบ สองหมื่นห้าพัน แล้วค่อยลูดลง อันนี้ทิ้งตัวแรงๆก็ได้ หรือถ้าทิ้งตัวไม่แรงเนี่ยหล่นลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เหมือน running flat อันนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะดีดต่อได้นะครับ แต่ทีเนี้ยตอนนี้ในหน้างานเนี่ยเราก็ ต้องมองว่าลุ้นนะลุ้นว่าคลื่น B เนี่ยไปจบที่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือกรณีที่มองขาแรกนะครับ เป็นเป็นการ correction ลงมาเป็นคลื่นสามนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีแนวโน้มอันที่ดูแล้วร้ายๆนิดนึงนะครับ อยู่ในโซนนี้นะว่า มันจะกลายเป็น คลื่นสัญลักษณ์ห้าหรือเปล่านะครับ ก็คือลงมาเนี่ย จากที่เป็น A B C นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับ กลายเป็น ตัว A เนี่ยก็จะต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ นี่นะ ลงมาตรงนี้เรียกว่าหนึ่งขึ้นไปตรงนี้เป็นสอง เขียนไม่ค่อยถนัดนะครับ หล่นลงมาตรงนี้นะเป็นสาม แล้วก็โปรเจกต์ขึ้นบนเนี่ยเป็นสี่ แล้วก็ลูดลงมาตรงนี้นะเป็นห้า อ่า ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะมันจะเคลื่อนที่เป็นประมาณว่าห้าคลื่นแล้วกันนะครับสี่เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะบางทีตรงนี้อาจจะจบสี่แล้วลงตรงนี้ห้าเลยนะครับถ้าไปสุดแถวๆตรงนี้นะเป็นมองแล้วมุมมองเป็นคล้ายๆห้าคลื่นประมาณอย่างนี้นะก็ หล่นลงมาเป็น คล้ายๆไดอะโกนอลนิดนึงนะครับเนี่ยนะ อ่าเป็นกรวยแหลมนะครับก็ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะถ้าทิ้งราคาทิ้งลงมาเนี่ยมันจะเฉลยอยู่ใน สองสาม วันนี้แหละนะครับคิดว่าไม่น่าเกินนี้นะถ้าเอาตามแบบมองคาดการณ์โดยสายตาเนี่ยก็ วันวันนี้แหละนะค่ำๆนี้ถ้าเกิดมันลูดไส้ลงมาประมาณอย่างนี้เนาะก็แสดงว่าตรงนี้วิ่งเป็นห้าคลื่นถ้าเป็นห้าคลื่นเมื่อไหร่มันจะออกรูปแบบมักจะแล้วกันเนาะ ออกรูปแบบเป็นเอ่อเป็นซิกแซกเนาะ ห้าสามห้านะครับที่เราท่องๆกันนะครับตรงนี้เนี่ยพอเป็น คลื่นห้าทั้งหมดเนี่ยลงมาก็จะนับตรงนี้เป็นขา A นะผมเขียนเป็น A ใหญ่ไว้แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็มันก็จะ retest กลับคืนไปดึงขึ้นเป็น B แล้วลง C นะครับทีนี้ B เนี่ยมันจะขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเกิดกรณีที่มันทิ้งหล่นลงมาแถวๆโซน สองหมื่น แล้วเนี่ยบางที B เนี่ยอาจจะกระตุกขึ้นไปนิดเดียวปึ๊กแล้วก็หล่นลงมาเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นจุดอันหนึ่งนะที่ต้องเฝ้านะเฝ้าไว้ว่าเออบางทีเรามาเล่นเป็นขา C หล่นมาตรงนี้ก็ได้นะครับขา B เนี่ยอาจจะไม่ทันนะไม่ทันได้เล่นนะเพราะว่า B เนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เขานิดเดียวก็ถือว่าเป็น B เนาะหรือจะยาวมากก็เป็น B ก็ได้นะครับแต่จะ retest ไม่เกินศูนย์ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ เราก็มาตีคร่าวๆไว้ก่อนนะทำเป็น setup แผนไว้ก่อนนะครับว่าเออถ้ามันหล่นลงมาแถวโซนนี้นะเราจะไปดัก short หรือดัก sell เนี่ยแถวๆประมาณ สองหมื่นสองพัน เนี่ยก็สวยงามนะครับหรือ มันก็ไม่ควรที่จะเกินไปถึง สองหมื่นสามพัน นะครับถ้าเกิดราคามันทะลักไปเกิน สองหมื่นสามพัน ไปเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะนับขึ้นผิดแล้วนะครับอันนี้นะก็เป็นข้อสังเกตอันนึงนะครับ โดยรวมนะก็ถ้ามันทิ้งไส้หล่นลงมาแถวๆโซน สองหมื่น สองหมื่น หลุด สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยแสดงว่ามันอาจจะออกในท่าซิกแซกขา short เนี่ยก็จะดูมีแนวโน้มมีภาษีดีกว่าขา buy ขึ้นมานะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งรูปแบบเนี้ยบางทีก็บางคนก็จะมองว่าเอ้ยมันแทงกั๊กนี่หว่ามันมันซื้อหวยสองเบอร์เลยนะทั้ง long ทั้ง short ได้เลยนะก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคลื่นพวกนี้เนาะมันก็ไม่มีใครรู้นะว่ามันจะวิ่งยังไงนะครับก็ขึ้นกับทิศทางตลาดแล้วกันเนาะว่าเออตลาดเขาเลือกยังไงมาให้เรานะครับเรามีหน้าที่ทำแผนไว้นะครับซึ่งตอนนี้นะถ้าใครมองว่าเอ้ยมันไม่หลุดตรงนี้แล้วนะครับก็เพื่อนๆเล่นเป็นโซนนิ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นโซนนิ่งเนี่ย ก็ลองเข้าแถวแถว แถวโซนตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะว่าอย่าให้ให้หลุดตรงนี้นะเล่นโซนนิ่งก็คือหล่นลงมาแถวตรงนี้ เราก็กด buy ขึ้นไปนะอ่ะไปขายตรงไหนก็ว่ากันไปเนาะตามสะดวกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่หลุด low เนี่ยมันก็จะทำท่าเป็นเหมือนยก low นะครับ วิ่งขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดว่า มันหลุด low หล่นลงมาตรงนี้เนาะเล่นเป็นขา sell เนี่ยก็จะดีกว่าแต่ว่าจะ sell ตามไหมเนี่ยผมว่า rate การลงเนี่ยมันน่าจะน้อยแล้วนะครับแนะนำว่ารอมันขึ้นไปอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยไปดัก sell ด้านบนๆหน่อย ก็ดูมีภาษีมากกว่านะครับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งสองแผนเนาะมีได้ทั้งหน้า sell แล้วก็หน้า buy ในโซนนี้นะครับทีนี้มาลองดูทิศทางอย่างนี้กันบ้างนะครับลองมาเล่นตามคนที่เล่นเป็นตามแนว trend line นะครับ ตอนนี้เองเอ่อตอนนี้นะครับก็ break trend line บนมาเรียบร้อยนะครับ เราก็อาจจะมองว่าเอ้ยบางทีมันผมผมคิดของผมนะว่า มันน่าจะต้องหล่นลงมาอีกสักหนึ่งดอกนะ <laughs> ในในมุมมองผมเองนะเพราะว่ามันมันดูแล้วแบบมันเป็นเหมือนอันนี้เป็น shoulder ข้างหนึ่งเนี่ยหัวใหญ่ๆแล้วก็น่าจะต้องทำ shoulder อีกข้างนะ โดยที่มันอาจจะต้องหล่นลงมาอีกทีหนึ่งปื๊ดนะครับทีนี้เรามาตี trend line เล่นๆดูนะว่า เฮ้ยมันจะเป็นแนวนี้ได้หรือเปล่านะ นี่นะครับก็ทำ ผมขอเอาไส้ทั้งหมดมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปดักนะ เวลาที่ผมจะเข้าก็จะดักตามเส้นแถวๆตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหล่นลงมาเลยอ่าประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถ้าเกิดห่างไปเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้แหละประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับมันไม่ควรจะมันไม่ควรจะต้องหลุดนะคือมันหลุดลงมาแทงไส้ปุ๊บเวลาปิดเนี่ยไส้มันจะต้องอยู่เหนือเส้น trend line ตัวนี้นะถ้ามันปิดต่ำกว่า trend line เนี่ยแสดงว่าทรงมันไม่ดีนะครับอ่ะเรามาดูใน สี่ เอช เนี่ยก็ลองดูกันนะครับว่าเออมันหลุด trend line ตรงนี้ไหมถ้ามันยังไม่หลุดนะครับ ก็มีสิทธิ์นะที่จะเล่นขา buy ขึ้นไปแต่ว่าควรจะ buy โซนต่ำๆตรงนี้นะใกล้ๆ trend line เนี่ยก็จะดีที่สุดครับ เล่นดีดขึ้นไปเนี่ยเล่นกินประมาณ พัน สองพัน ดอลเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่โอเคดีแล้วนะครับอันนี้นะมุมมองผมนะครับ แล้วก็อาจจะหล่นลงมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็ สุดแท้แต่กราฟจะให้นะครับ อันนี้นะ ซึ่งผมเองก็มองว่าเนี่ยมันบางทีมันอาจจะหล่นลงมาแถวๆนี้แหละนะ แล้วดีดขึ้นนะทำเป็นท่าซิกแซกขึ้นเป็น เอ บี ซี ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะก็เนี่ยเป็น head and shoulder นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นหัวไหล่อีกข้างหนึ่งเป็นก็เป็นจุดที่เราวางแผนกันในในทรงแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือดีดขึ้นปุ๊บเราขึ้นไป short แถวบนๆนะครับ มันทำน่าจะเป็น head and shoulder อีกข้างหนึ่ง ซึ่งขา C ตรงนี้เนี่ย ไม่รู้เลยนะว่าจะจบยังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบแนวนี้จริงนะครับ ก็มีสิทธินะที่จะลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ตี Fibo รอไว้ก่อนนะ เนี่ยอาจจะลงมาสัก สองหมื่น หรือไปด่าน หมื่นเก้าพัน อ่ะ อันนี้ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แล้วก็มาเลือกทางกันอีกครั้งแถวๆโซนนี้ แล้วก็จะมี trend line เป็น trend ยก low ตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็จะจบ day ย่ออะไรเงี้ยนะครับ อยู่ในโซนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวโน้มนะที่ผมมองแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เป็น <laughs> เป็นพื้นไว้ก่อนนะ เบื้องต้นว่าเออผังเทรด setup จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอกราฟมันเฉลยเนาะ เพราะว่าอย่างตอนแรกเองเนี่ยผมคิดว่ามันจะกระเด้งกระดอนอยู่แถวๆโซน สองหมื่นสองพัน สักหลายวันหน่อยเนาะ ปรากฏว่ามันทะลุหล่นหล่นลงมาเลยเนี่ย มันก็มีความแบบว่าเฮ้ยมันมีความพุ่งนะ พุ่งแนวอย่างนี้เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่มันจะหล่นลงมา เป็นคลื่นห้านะ ได้มากหน่อยนะครับ อันนี้นะ ในมุมมุมมองผมนะ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวลองมาเปิดเป็น indicator กันนิดนึงนะครับ อินดี้อันนี้เขียนเองนะ ก็เป็นทิศทางแนวโน้มนะ ดูว่า มันจะเป็นหน้าแนวแนวนี้ได้ไหมนะครับ อ่ะ ในจุดนี้นะครับ ก็ถ้าเรามองใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเองเนี่ย หล่นลงมาเนี่ยยังยืนไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะมาทำทรงนะครับ อยู่ในโซนนี้นะ เนี่ยโซนใกล้ๆตรง โซนนี้นะครับ ที่ใกล้จะถึง ในอีกไม่ช้านี้นะครับ มันจะเป็นโซนที่ หนึ่งชั่วโมงกำลังเลือกทางนะครับ เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ดูจากสัญญาณตรงนี้ มันเป็นรวมทั้ง Sto อาร์ เอส ไอ อะไรกลุ่มพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะ เอ็ม เอ ซี ดี Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็เป็นขา bullish ขึ้นไปอยู่ในช่วงหนึ่งครับ ในโซนหนึ่งนะ อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยวิ่งขึ้นไปประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วเรียบร้อยนะครับ Sto เองเนี่ยมีความแบบเหมือนจะ cross นะครับ อาจจะดีดขึ้นมาอีกดอกหนึ่งแล้วก็หล่นตุ๊บลงมานะทำเป็นห้าคลื่นย่อยเล็กๆนะครับ โซนตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์นะ แล้วก็อาจจะร่วงลงมานะครับ เพื่อมาเคลียร์สัญญาณ ทีนี้การหล่นลงมาเคลียร์สัญญาณตรงนี้เนี่ย มีแนวโน้มนะว่าถ้าเกิดมันหล่นลงมาหลุด low เนี่ยก็คือมีสิทธิ์นะครับตรงนี้นะแสดงว่าหนึ่งชั่วโมงยังยืนไม่ไหวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับราคาหล่นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทำเป็นเหมือนยก low เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณ divergence นะครับถ้าเกิดใครเป็นสายเทรดสัญญาณ divergence เนี่ยจุดตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าที่น่าน่าสนใจนะว่าเออเล่นเพื่อให้มันดีดนะว่ามันจะดีดไปได้ไกลขนาดไหนนะครับอันนี้นะก็เป็นจุดหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับถ้ามันหลุด low เนี่ยโซนแถวแถว สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าสัญญาณพวก อาร์ เอส ไอ อะไรหล่นลงมาเยอะนะครับก็แนวโน้มนะมาขา buy เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อเล่นเป็นแบบเล่นเป็นโซนนิ่งขึ้นไปนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้พอมองใน สี่ เอช นะครับ สี่ เอช เองเนี่ย มีความแบบว่าเฮ้ย มันลงมาลึกมากแล้วเนาะ เรียกว่าเออตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นสัญญาณ ยก low ในภาพใหญ่ของสี่ชั่วโมงนะครับแต่ทีนี้จะ ขออนุญาตเรียนเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าบางทีเนี่ยเนี่ยมันทำเป็นคลื่นคล้ายๆก้อนหน้านี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันลงมาต่ำแล้วนะครับเรากด buy เนี่ย ก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันมีเนี่ย divergence เนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะ divergence เอ่อ ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ย ที่มันแบบว่าเออมันเป็นจุดสุดท้ายของมันนะครับ อาร์ เอส ไอ มันฉีกหล่นลงมาเนี่ยปรื๊ดนะครับแทงไส้หล่นลงมาเนี่ย เออก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะบางทีพอร์ตอาจจะแตกจากไอ้ไส้อันนี้ก็ได้นะอ่าถ้าเพื่อนๆเล่น leverage เยอะๆนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นจุดปิ่มๆแล้วนะที่แบบบางทีอีก สองสาม ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันจะปลื้ดหล่นลงมานะครับ ก็มีสิทธิ์นะอันนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับตรงนี้นะ แต่ถ้ามันไม่ลงมาแล้วเนาะมันก็มักจะวิ่งขึ้นเลยครับอันนี้นะในสี่ชั่วโมงเนี่ยบางทีขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน high เดิมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น กลายเป็น correction เป็นแบบ flat นะครับขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็หล่นลงมานะครับอันนี้นะก็ต้องลองดูนะตรงนี้นะมีสิทธิ์นะที่มันจะทำเป็นท่าประมาณอย่างเงี้ยนะครับให้เพื่อนๆเฝ้าระวังนะ <laughs> ตรงนี้นะเออเป็นจุด buy ที่เป็นโซนนิ่งแบ่งไม้เข้าแล้วกันนะครับถ้าใครจะเล่นเป็นขา buy นะครับประมาณนี้เลย ก็โดยรวมนะ เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันเล็กน้อยนะครับอันนี้นะคลิปนี้เนี่ยก็ มุมมองของผมนะตอนนี้เนี่ยมันกำลังเลือกทางนะครับเป็นตอนปลายของขาลงท่อน A นะครับก็ถ้าใครเล่นเป็นขา buy เนี่ยก็ต้องลองลุ้นดูนะว่า อย่าให้มันเกิดสัญญาณ divergence ถ้าเมื่อไหร่มันเกิด divergence ราคามันจะรูดลงเยอะนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่า โดนกิน stop loss เรียบร้อยแล้วก็มันก็ดีดใส่หน้าเราเลยอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องลองคำนวณดูดีๆนะว่าเออถ้าเราบวกอยู่แล้วเอ๊ะเราจะวางอะไรยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้มองเป็นขา long ขา buy ก็ได้นะครับ ส่วนมองเป็นขา short นะครับ จุดนี้มันสูงแล้วนะ ถ้าถ้าเกิดมุมมองผมนะ เป็นคลื่นเหมือนคลื่นสี่เนี่ย ตอนนี้มันใกล้จะทิ้งตัวแล้วนะครับ ก็เพื่อนลองหาจังหวะดูก็ได้นะครับ ซึ่งกว่าผมจะอัพคลิปเนาะ <laughs> บางทีสัญญาณมันไปแล้วนะครับ กราฟมันเฉลยเรียบร้อยนะ ก็ต้องลองดูกันนะครับ ซึ่งผมเองก็คิดว่านะ ในมุมของผมเองลึกๆนะ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องลงก่อนอีกสักดอกหนึ่งนะ ก่อนที่มันจะขึ้นกลับคืนไปทำเป็นขา B นะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะ ยังไงฝาก ช่องกันด้วยนะครับ ช่องนี้ช่องใหม่นะ ไออ่าช่อง EverydayTrade by iPitch Studio แล้วกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนนะ ตอนนี้ผม บ้าพลังนิดหน่อยนะทำช่องขึ้นมาหลายอันเลยนะครับ ก็มีทั้งสายขุดนะ ตอนนี้ช่องนี้เป็นเกี่ยวกับสายเทรดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ เป็นสายสายชอบรถนะครับ ก็เป็นรถมือสองนะ iPitch รถมือสองนะครับ เป็นน้องๆในทีมเนี่ยก็เป็นคนช่วยกันทำนะครับ ฝากไปกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ